เล่าเรื่องเมืองหลางวันนี้จะพูดถึงผู้ที่มีความสัมพันธ์ในยุคเก่าก่อนเรื่องของการค้าได้แก่พญาราชกัปปิตันหรือว่าเซอร์ฟรานซิสไรท์เป็นชาวเมืองซัฟฟอร์กประเทศอังกฤษถือกำเนิดเกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2273 มารดาชื่อเมรี่ไม่ทราบชื่อบิดาเขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเซกฟอร์ดเมืองวูดบริดจ์เมื่อปีพ.ศ. 2200 ในปีพ.ศ. 2297 ได้รับราชการเป็นเสนารักษ์ต่อมาได้เป็นนักเรียนนายเรือประจำอยู่ที่ HMS รับราชการอยู่ที่ราชนาวีอังกฤษ มียศเป็นนายเรือโทแล้วลาออกเมื่อปีพ.ศ. 2306 เมื่อปีพ.ศ. 2308 ได้เดินทางไปยังเมืองบอมเบย์ กันกัสตาและมันรัสในอินเดียได้สมัครเป็นนายพาณิชย์สังกัดบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ โดยนายกัปตันเรือคริป ซึ่งแล่นเรือระหว่างท่าเรือชายฝั่งอินเดียกับคาบสมุทรมาลายูขณะนั้นอายุประมาณ 32 ปี หน้าที่ของเขานอกจากจะเป็นกัปตันเรือแล้วยังเป็นพ่อค้าด้วยด้วยการเป็นพ่อค้าขายอาวุธชนิดต่างๆรวมทั้งอุปกรณ์การรบการค้าฝิ่นโดยเอามาจากประเทศอินเดียซึ่งเป็นสถานที่ที่ปลูกฝิ่นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังขายของกินใช้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นผ้าชนิดต่างๆตามแต่ลูกค้าจะสั่ง เขามีความสนิทสนมกับพระยาถลางพิมลครอบครัวของคุณหญิงจันและได้ภริยาเป็นชาวเมืองถลางคือมารดาเป็นชาวเมืองถลางส่วนบิดาเป็นชาวโปรตุเกสชื่อว่านางมาตินาโรเซอร์ เขาตั้งบ้านเรือน เป็นห้างและเก็บสินค้าไปด้วยในตัว ที่เมืองภูเก็ตท่าเรือ ซึ่งมีกลุ่มชาวตะวันตกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จากที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองถลางถึง 9 ปีเข้าใจว่าคงรู้จักภาษาไทยดีพอใช้ รวมทั้งภาษามาเล ฝ่ายภรรยาได้ให้กำเนิดบุตรสาวชื่อว่าซาร่าที่เมืองภูเก็ตท่าเรือนั่นเอง เมื่อมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงถูกสำเร็จโทษเมื่อปีพ.ศ. 2324 สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เสด็จขึ้นครองราชย์ในเวลานั้นพวกขุนนางที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม ถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมาก รัชกาลที่ 1รับสั่งให้พระยาธรรมไกรโลก ข้าหลวงลงมาสืบสวนพระยาอินทวงศาผู้สำเร็จราชการหัวเมืองฝ่ายตะวันตกในข้อหาเป็นกบฏต่อแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ.
2327 พระยาธรรมไตรโลก อ้างท้องตราหาว่า พระยาราชกัปปิตันได้ค้างเงินหลวงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงให้กรมการเมือง ถลางหักเอาเงินไว้ ทำให้พระยาราชกัปปิตันโกรธและเคืองมาก เพราะไม่เป็นความจริง พระยาราชกัปปิตันจึงอพยพครอบครัวไปยังเมืองไซบุรีประมาณปีพ.ศ. 2327 ในขณะนั้นภรรยาได้ตั้งครรภ์ จากจดหมายเหตุติดต่อระหว่าง ซานซิสไลท์ จากจดหมายเหตุติดต่อระหว่างฟรานซิสไลท์กับบุคคลต่างๆในเมืองถลาง แสดงว่าแต่เดิมกัปตันไลท์ ได้ตั้งห้างค้าขายอยู่ที่เมืองมังคลา หรือบังกลาหรือว่าเบงกอล ในอินเดียนั่นเอง นอกจากนี้ห้างเป็นของตนเองแล้ว นอกจากจะมีห้างเป็นของตนเองแล้ว ยังมีเรือสินค้าของตนที่แล่นค้าขายตามเมืองระหว่างอินเดียกับชายฝั่ง ของตะวันตกของไทย ตลอดแหลมมาเลไปถึง เมืองมะละกา ปัตตาเวีย เมืองอาเจ จากการได้แล่นเรือไปมานี่เอง กัปตันไลส์เห็นได้ว่าสถานการณ์การเรื่องของการค้า หรือว่าสถานีการค้าที่เมืองบันกุกลัน สุมาตราไม่เหมาะแก่การจอดเรือและการแล่นเรือในมรสุม จึงได้คิดหาท่าเรือใหม่ที่เหมาะสม และได้เห็นว่าเกาะหมากหรือว่าปีนังกับเกาะถลางเป็นท่าเรือที่ดีจึงได้เสนอไปยังบริษัทอินเดียตะวันออก ขั้นแรกกัปตันไลส์ได้ไปตั้งห้างอยู่ที่เมืองไซบุรีก่อน โดยเป็นตัวแทนของบริษัท เมื่อได้โอกาสจึงเจรจากับพระยาไซบุรีในปีพ.ศ. 2314 พระยาไซบุรีตกลงว่า ตนจะยกดินแดนตอนชายฝั่งทะเลตั้งแต่ปากน้ำเคดะไปจนถึงหน้าเกาะหมากให้ ถ้าอังกฤษ จะช่วยป้องกันและรุกราน ถ้าอังกฤษจะช่วยป้องกันการรุกราน จากสลังงอและไทย ฟรานซิสไลท์ จึงได้ไปเจรจากับผู้อำนวยการบริษัทที่เมือง กันกัสตา แต่ทางบริษัทไม่สามารถจะรับสัญญาดังกล่าวได้ เมื่อไม่ได้เกาะหมาก ฟรานซิสไลท์จึงเดินทางมาอยู่ที่เมืองถลาง ตั้งห้างค้าขายณที่นี้ และจากการที่ได้คบค้า กับเจ้าเมือง และกรมการ เมื่อไม่ได้เกาะหมาก ฟรานซิสไลท์จึงได้เดินทางมาอยู่ที่เมืองถลาง ตั้งห้างค้าขายที่นี่ และจากการ เมื่อไม่ได้เกาะหมาก ฟรานซิสไลท์จึงได้เดินทางมาอยู่ที่เมืองถลาง ตั้งห้างค้าขายที่นี่ และจากการที่ได้คบกับเจ้าเมือง และกรมการเมืองถลาง ฟรานซิสไลท์จึงได้จัดเข้าของ ได้แก่อาวุธปืน ส่งเข้าไปทูลเกล้า ถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงอนุญาตให้จัดซื้อขายดีบุกได้ และได้พระราชทานดีบุกจำนวน 100 พารา เป็นทุนและด้วยความดีความชอบ จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาราชกัปปิตัน ประมาณปี 2320 ส่วนในปีพ.ศ. 2323 พระยาราชกัปปิตันได้ติดต่อไปยังลอร์ด เฮสติงส์ในเมืองกัลกัตตาเพื่อเสนอให้ยึดเกาะถลางเป็นสถานีการค้า แต่เฮสติงส์มีความจำเป็นจะต้องกลับไปที่ยุโรปเกี่ยวกับเรื่องของสงครามระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส เรื่องดังกล่าวชะงักแค่นั้น ครั้นถึงปีพ.ศ. 2329 ได้เปลี่ยนผู้อำนวยการบริษัทอินเดียตะวันออกใหม่เป็นลอร์ดคอร์นวอลลิส พระยาราชกัปปิตันก็ได้ไปเจรจาพระยาไซบุรีมา คราวนี้ได้ผลคือพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมากได้ ตามความเป็นจริงแล้วเมืองไซบุรีและเกาะหมากในขณะนั้นเป็นเมืองท่าตั้งของสถานีการค้า และตัวเองเป็นเจ้าเมืองเกาะหมากด้วย มีการตั้งชื่อเสียใหม่เป็นเกาะ Prince of Wales จากสัญญาที่ไม่แน่นอนทำให้เข้าใจผิดเกิดขึ้น พระยาไซบุรีจึงขอยกเลิก และยกทหารไปขู่พระยาราชกัปปิตัน ฝ่ายพระยาราชกัปปิตันนั้นได้ขัดขวางและเกิดการสู้รบกันเกิดขึ้น พระยาไซบุรีแพ้ต้องยอมเสียค่าชดเชยให้กับอังกฤษปีละ 6,000 เหรียญสเปน เรื่องของพระยาไซบุรีเอาใจไปเผื่อแผ่ทางพม่า กรุงเทพมหานครได้รับทราบจึงให้พระยานครศรีธรรมราชยกทัพไปปราบเจ้าเมืองไซบุรีจึงหนีไปที่เกาะหมาก เกี่ยวกับชีวิตของพระยาราชกัปปิตัน กล่าวกันว่าตอนที่พระยาราชกัปปิตันอยู่เมืองไซบุรีนั้นได้ลูกสาวพระยาไซบุรีเป็นภริยาด้วย อย่างไรก็ตามยังมีผู้หญิงอีก2คนที่มีจดหมายไปถึงพระราชกัปปิตัน คือบุญแก้วกับบุญจันทร์ จากข้อความตอนหนึ่งของจดหมายของบุญแก้วว่าด้วย ข้าอยู่วันนี้ลำลึกถึงบุญพระคุณของท่านทุกเวลา ซึ่งท่านทำไว้แต่ก่อน ข้าหาลืมบุญคุณของท่านไม่ แต่วาสนาข้าน้อยเองที่จะเป็นข้าพระคุณท่านนั้นไม่รอด ตลอดไป เหมือนหนึ่งเราเคยเก็บดอกไม้ประจวนกัน จะเห็นได้ว่าคุณบุญแก้วกับพญาราชกปิตันเคยมีความสัมพันธ์กันแต่ด้วยเหตุผลบางประการจึงต้องแยกทางกันออกไปเข้าใจว่าคุณบุญแก้วอาจเป็นบุตรสาวของกรมการเมืองถลางหรือไม่ก็เป็นบุตรสาวของคุณหญิงจันทร์คนที่ชื่อกิมก็ได้เคยตามเข้าใจว่าภริยาของพระยาราชกปิตันนั้นชื่อทองดี ที่จริงทองดีเป็นผู้ชายและเป็นหลานของพญาทุกขราชหรือว่าเทียน พญาถลางในสมัยต่อมานอกจากนี้แล้วพญาราชกปิตันมีคนใช้ผู้ซื่อสัตย์ชื่อว่าเจ้ารัฐอยู่เมืองถลางและขุนท่า ในปีพ.ศ. 2331 พญาราชกปิตันได้เขียนจดหมายเล่าเรื่องของตนเองไปให้มิสเตอร์จอห์นแม็กเฟอร์สันผู้สำเร็จราชการในบริษัทอินเดียว่าผู้แทนคนหนึ่งจากประเทศสยามได้ไปหาพร้อมกับอัญเชิญพระราชสารของพระเจ้า กรุงสยามมาแสดงไมตรีและพระองค์ไม่ทรงเห็นด้วยกับความประพฤติของข้าราชการบางคนของพระองค์ที่แสดงต่อพระยาราชกปิตันที่เมืองถลาง เจ้าพญาลูถูกจับแล้วและขอให้พญาราชกปิตันไปยังพระราชสำนักด้วยเพื่อขอพระกรุณาดังจดหมายที่ว่า ด้วยมีตราทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมออกมาณเมืองถลางว่ากรมการเมืองถลางกับพญาธรรมไตรโลก เจ้าพญารือราชกูล ออกมาแต่ก่อนคิดอ่านหัก เอาเงินของโตพญาท่านไว้ว่า โตพญาท่านติดเงิน แต่ครั้งพญาตากเป็นเจ้านั้นนอกท้องตรา ซึ่งให้พญาธรรมไตรโลกเจ้าราชกูลถือมา ทำให้โตพญาท่านโกรธขึง นั้นทรงพระกรุณาเอาโทษ แต่พญาธรรมไตรโลก เจ้าราชกูลข้าหลวง และกรมการเมืองถลาง ซึ่งได้คิดอ่านพร้อมกับช่อเอาเงินโตพญาท่านั้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมประพาสทรงวิตกคิดถึงจะใครได้พบโตพญาท่านปรึกษาราช กิจบ้านเมืองเข้าใจว่าพญาราชกปิตันคงจะไปเฝ้าตามรับสั่งณกรุงเทพมหานคร การติดต่อค้าขายกับเมืองอื่นๆเช่นพัทลุงเจ้าเมืองพัทลุงได้มีหนังสือไมตรีไปถึงพญาราชกปิตันท่านเจ้าเมืองได้ทราบกิตติศัพท์เลื่องลือไปว่าพญาราชกปิตันได้มาตั้งค้าขายอยู่ที่เกาะหมากเจ้าเมืองไซบุรีเป็นที่พึ่งพิงของแขกไทยจีนลูกค้านานาประเทศจะได้จัดทำดีบุกที่เมืองตรังก่อนแล้วจึงค้าขายกันและได้ทราบว่าพม่าจ้างฝรั่งเศสให้ไปตีเมืองไซ เมืองถลางและเมืองพัทลุงอยู่ระหว่างกลางจึงซื้อปืนและดินปืนไว้เพื่อป้องกันเมืองหนังสือที่มีไปถึงพญาราชกปิตันเมื่อปีพ.ศ.
2330 สำหรับการติดต่อค้าขายกับเมืองถลาง พระยาราชกัปปิตันได้ให้กัปตันของตนแล่นสำเภาเข้ามาค้าขาย กัปตันเหล่านี้เป็นฝรั่งบางคนพูดภาษากันไม่รู้เรื่อง จึงต้องอาศัยคุณล่าม ผู้เป็นหน้าที่เป็นล่ามกัปตันในการคุมเรือมา เช่นกัปตันมิราเซน กัปตันวิสโตน กัปตันสวาด กัปตันมังกู กัปตันลิกี เป็นต้น บุคคลต่างๆในเมืองถลางที่มีหนังสือไปถึงพระยาราชกัปปิตันได้แก่ พระสิทธิสงคราม ออกหลวงพิพิธภักดีสมบัติ เจ้ากรมพระคลัง ออกหลวงเพชรภักดีศรีพิชัย สงคราม ท้าวเทพกษัตรี เมืองภูเก็ตหรือพญาทุกขราชเทียน แม่ปราง บุญจันทร์บุญแก้ว เจ้ารัฐเป็นต้น ชีวิตครอบครัวของพญากาปิตัน ภายหลังจากที่อพยพไปอยู่เมืองไซบุรีแล้ว ภรรยาได้ให้กำเนิดบุตรคนที่2เป็นบุตรชายชื่อวิลเลียม คนที่3ชื่อเมรี่ คนที่4ชื่อแอน และคนสุดท้องชื่อซานซิสรานูน แต่ละคนต่างมีครอบครัวที่มีชื่อเสียงคือวิลเลียมไรซ์เป็นผู้ก่อตั้งเมืองแอสเรด ที่ออสเตรเลีย พระยาราชกัปปิตันมีชื่อเสียงเรียกขานตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ กัปปิตันราช พระยาราชกัปปิตันเหล็ก พระยาราช พระยาราชโตะ แต่ฝ่ายเมืองถลางมักเรียกโตกพญา ลาโตก คำว่าเหล็กน่าจะมาจากคำว่าไลซ์ แต่ออกเสียงเพี้ยนเป็นลาด หรือว่าเหล็ก เหล็กส่วนคำว่าลาโตก น่าจะเป็นคำว่าลาโตะ ดาโตะ หรือราชโตะ เป็นคำยกย่องเรียกของชาวมาลายู พระยาราชกัปปิตันได้ป่วยด้วยโรคมาลาเรีย จนถึงแก่กรรมที่เมืองปีนังเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2337 อายุได้ 64 ปี ศพฝังอยู่ที่สุสานถนนจารัน สุลต่านอามัดซา ส่วนอนุสาวรีย์สร้างไว้ที่พิพิธภัณฑ์ปีนัง กล่าวกันว่ารูปปั้นของท่านใช้หน้าตาของบุตรชายเป็นเค้า บุตรชายชื่อวิลเลียมไลซ์ โดยสรุปความสัมพันธ์ของพระยาราชกัปปิตัน หรือฟรานซิสไรท์ ที่มีต่อจังหวัดภูเก็ต กิจการของการค้าเป็นพ่อค้าชาวอังกฤษที่เข้ามามีบทบาทในกิจการค้าขายในแถบหัวเมืองมาลายู ระหว่างรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทำความดีความชอบโดยการจัดหาอาวุธปืนมาถวายแก่พระมหากษัตริย์ไทย และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระยาราชกัปปิตัน บางครั้งจึงเรียกว่าพระยาราชกัปปิตันเหล็ก ประวัติโดยย่อ กัปตันเหล็กหรือฟรานซิสไลท์เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2383 ที่เมืองคาร์ลิงตันในซัตฟอร์ด เคยเป็นนายทหารเรือแห่งราชนาวีอังกฤษ แต่ภายหลังหันมาทำการค้าขาย และมาตั้งบ้านเรือนการทำการค้าอยู่ที่เกาะถลางเมื่อปีพ.ศ. 2314 รู้จักสนิทสนมกับพญาถลางภักดีภูธรและคุณหญิงจันทร์ทั้งยังเป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาของชาวเมืองทั่วไปด้วย ในปีถัดมาได้สมรสกับมาติน่าโรเซล สตรีเชื้อสายโปรตุเกสไทยมาเล มีบุตร 5 คน ชื่อซาร่า วิลเลียม เมรี่ แอน และฟรานซิส ในปีพ.ศ. 2319 กัปตันเหล็กได้ส่งปืนนกสับเข้ามาถวายสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และภายหลังได้เป็นผู้ติดต่อซื้ออาวุธให้แก่ทางราชการ ผู้ว่าราชการทำหน้าที่เป็นกำลังสำคัญให้กับอังกฤษ ได้เจรจากับสุลต่านแห่งไซบุรี ขอเช่าเกาะปีนังเป็นผลสำเร็จในปีพ.ศ. 2329 จึงได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลอังกฤษให้เป็นผู้ว่าราชการเกาะปีนัง และตั้งชื่อเกาะปีนังใหม่ว่าเกาะ Prince of Wales กัปตันเหล็กได้ถึงแก่กรรมในปีพ.ศ. 2337 ประติมากรรมฟรานซิสไรท์ดังที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้ว ผู้ก่อตั้งเขตการค้าอังกฤษในปีนัง และเป็นผู้ก่อตั้งจอร์จทาวน์ให้เป็นเมืองเอกของรัฐปีนังในคริสตศักราช 1786 บทบาทของซานฟรานซิสไลท์ยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาเมืองปีนัง เพราะเมื่อครั้งที่ฟรานซิสไลท์ได้เดินทางไปที่คาบสมุทรมาลายู ได้เป็นตัวแทนของอังกฤษในนามของบริษัทอินเดียตะวันออก อันหนึ่ง ในเอกสารฝ่ายไทยสมัยกรุงธนบุรีเมื่อปีคริสตศักราช 1776 หรือปีพ.ศ. 2319 ได้เรียกชื่อของกัปตันฟรานซิสไลท์ว่าพญาราชกัปปิตันหรือกัปปิตันเหล็กหรือกัปตันเหล็ก โดยฝ่ายสยามได้ติดต่อขอซื้อปืนจากอังกฤษเพื่อใช้ในการต่อสู้รบกับพม่า ประติมากรรมฟรานซิสไลท์เป็นประติมากรรมสำริดสร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช 1936 เป็นประติมากรผู้ปั้นคือ F.J. วินคอร์สันและโทมัส คริสตัน ตั้งอยู่บริเวณป้อมคอนเวลิสเมื่อปีคริสตศักราช 1938 เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงกัปตันฟรานซิสไลท์ผู้ทรงคุณูปการให้กับปีนัง และเพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 150 ปี การมาถึงของปีนังของฟรานซิสไลท์ลักษณะของประติมากรรมเป็นรูปเหมือนฟรานซิสไลท์ยืนอยู่ในท่าหันมองไปยังเมืองปีนัง มือข้างขวากำม้วนแผนที่เอาไว้ ส่วนมือข้างซ้าย แต่เดิมนั้นยึดกระชับกระบี่ไว้แนบกาย ปัจจุบันตัวกระบี่หายสาบสูญไป เชื่อกันว่าถูกนำไปหลอมเป็นอาวุธ โดยทหารญี่ปุ่นในช่วงที่ญี่ปุ่นยึดครองปีนังสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เล่าเรื่องเมืองหลางวันนี้ ที่ได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของฟรานซิสไลท์หรือพญาราชกัปปิตันที่มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยและเกาะภูเก็ต ตอนหน้าจะเป็นเรื่องใดสามารถติดตามรับฟังและรับชมกันได้ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ